สวัสดียามเช้าๆนะครับผมเสียงนกร้องเจี๊ยวจ้าวเลย นะครับวันนี้หนุ่มเกษตรมาอัปเดตนะครับ ไม้ที่เราจะส่งไปไทย นะครับเป็น White Princess White Princess ภูปีกนก นะครับแล้วก็จะเป็น pink นะครับ pink เถ้าแก่ขอขึ้นอีกแล้วนะครับพอจะขายดีๆหน่อยนะครับพอจะมีออเดอร์หน่อย ก็ขออัพขึ้นราคาอีกแล้ว หนุ่มเกษตรก็ตามไม่ทันราคานะครับผมบางทีก็พูดยากเหมือนกันเนาะ เมื่อวานก็มาขอขึ้นราคานะครับจากไซส์เนี่ยจากไซส์800นะครับแต่ก็คุ้มนะพี่ๆเพื่อนดูดิสามารถไปตัดได้เลยไม่ใช่เนื้อเยื่อเนาะนะครับ ก็คือไม้หนุ่มเกษตรทำขยายไว้นะครับซึ่งมันก็ยาวแล้วแหละ นะครับ800นะถือว่าคุ้มนะครับถ้าไปขายที่ไทยก็ราคาหลักพัน 2,000 ขึ้น นะครับแต่ไม้เราสวยมาก นะครับไม้เราสวยมากพี่ๆเพื่อนไม่ต้องห่วงนะครับพิงค์ที่นี่นะครับเข้ม นะครับเป็นที่ หลายๆปัจจัยเนาะนะครับไม่เกี่ยวนะครับว่าไปไทยแล้วจะเป็นยังไงเพราะว่ามี FC มีเพื่อนๆนะครับที่เอา แบ่ง จากหนุ่มเกษตรไปนะครับผม สียัง เหมือนเดิมนะครับเข้มดำเหมือนเดิมก็เลย ให้ดูนะครับผมให้ดูมันอยู่ที่สายพันธุ์ นะครับต้นหลอกมายังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่าหนุ่มเกษตรนะครับทดลองมาแล้วนะครับผมยังดำยังเข้มเหมือนเดิมนะครับ แล้วทีนี้ก็จะเป็นเนี่ยอันนี้ภูปีกนกนะครับสามารถตัดได้แล้วเห็นไหม สามารถตัดได้เลย คุ้มพี่ๆเพื่อนแล้วด่างไม่ต้องห่วงนะครับความด่างสวยมากจากแม่พันธุ์นะครับคุณภาพของหนุ่มเกษตรเลย นะครับ ไอตัวไหนที่ไม่สวยนะครับเดี๋ยวให้น้องแหม่มนะครับแยกให้ใหม่แล้วกันอันนี้ นะครับ อันนี้ที่ไม่สวย ที่ไม่แบบนั่นอะไรก็คือของการตลาดมัน จัดการมันเองนะครับก็คือเราไม่ได้รับผิดชอบอะไร แต่หนุ่มเกษตรจะรับผิดชอบของหนุ่มเกษตรอย่างเดียวนะครับผมเนี่ยก็คือในส่วนของหนุ่มเกษตรเอง นะครับก็จะมีตำหนินิดนึงเล็กๆน้อยๆนะพี่เพื่อนนะครับ หน่อใหม่ก็ขึ้นแล้วนะครับใบเก่าทิ้งไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับขอให้ใบใหม่มาเนี่ยสวยๆแจ่มๆก็โอเคแล้ว นะครับเราได้ของดีไปนะครับใบไม้เนี่ยมันย่อมมีใบ ใหม่ขึ้นมาเสมอ กิ่งหนุ่มเกษตรที่จัดให้พี่เพื่อนแบบสวยๆเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะครับพี่เพื่อน ก็จะเป็นกวักทอง นะครับ ของหนุ่มเกษตรที่จัดให้นะครับ ยังมีนะครับมีไม่มากแล้วก็เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะจัดนะครับประมูลอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเชื่อใจหนุ่มเกษตรก็ ใส่กันมานะครับผม ก็รอบที่2ที่ส่งไปก็พี่เพื่อนนะครับที่ได้ไปก็รอนะครับยืนรอหน้าบ้านเลยนะครับ เช็ครหัสไปรษณีย์เนาะเช็คได้นะครับวันนี้น้องแหม่มเขาก็ เริ่มทำงานแล้วล่ะหนุ่มเกษตรไปหาถอนหญ้าก่อนนะครับก็เลยมาอัปเดตให้ดู ก็จะประมาณนี้นะครับให้น้องแหม่มแพ็คคนเดียวทำคนเดียวส่งคนเดียวนะครับผมก็หนุ่มเกษตรเป็นฝ่ายโปรโมทแล้วกันนะครับ ฝ่ายโปรโมทให้พี่ๆเพื่อนได้ดูนะครับอัปเดตให้ได้ดูนะครับไม้ในต่างแดน นะครับ จะมีความสวยงามเข้มข้น นะครับชัดเจน ก็ลองเอาไปเลี้ยงกันดูนะครับพี่ๆเพื่อน ลองดูว่าจะต่างจาก ไม้ที่ไทยหรือเปล่านะครับอย่างอะคูมินาต้านี่ตัวหายากเลยนะครับต้องสู้กันนะครับต้องสู้กันราคาต้องสู้กัน แพ็คเลยน้องแหม่ม
แพ็คเลยค่ะ
ถ้าแพ็ค
เดี๋ยว
จะมีใครมาตรวจนะคอเรนทิน
ลงทีมมาตรวจ
ถ้าแพ็ควันนี้ก็คือพรุ่งนี้ขึ้นเครื่อง
วันนี้น่าจะ วันนี้หรือพรุ่งนี้นี่แหละที่ว่าคนลันทีนมาตรวจยังไม่แน่ใจ แต่ว่าของน่าจะไปวัน พฤหัส น้องน่าจะไปวันพฤหัสหรือไม่ก็ พรุ่งนี้ตอนช่วงเย็น นี่แหละค่ะประมาณนี้แหละค่ะ
ก็ ติดตามกันต่อไป นะครับ ว่าหนุ่มเกษตรจะแบ่งไม้อะไรไปบ้างนะครับถ้าผ่านหนุ่มเกษตรหรือ ในนามหนุ่มเกษตรนะครับ
ได้ของดีแน่นอนค่ะ
หนุ่มเกษตร ได้ของดีแน่นอนนะครับ ได้ของดีแน่นอนแล้วก็เราดูแลนะครับถึงหน้าบ้านท่านเลย
มีรากแล้วต้น
นะครับถ้าเชื่อใจไหนดูรากดิ นะครับนี่ก็คือของเบอร์ไหนของพี่คนไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับเดี๋ยวน้องแหม่มเขาจัดการไว้อยู่ ทดลองแล้วพี่วินเพื่อน นะครับถ้าด่างแค่นี้ ถือว่าสุดยอด นะครับการให้ลูกเขาเนี่ยนะครับมีด่างที่ชัดเจน เนี่ยไอ้มันดาที่หนุ่มเกษตรตัดแบบเขียวๆด่างนิดเดียวนะครับเอามาทดลองนะครับก่อนหน้าที่จะ รู้ๆกันนะครับก่อนหน้าที่จะมาแบ่งปัน นะครับก็จะตัดไอ้พวกไม่สมบูรณ์พวกที่ไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงอะนะ ตัดแล้วมาชำทิ้งไว้นะครับก็รุ่นแรกก็เนี่ยเหมือนพี่เพื่อนก็น่าจะเคยเห็นบางท่านนะครับจากแม่ที่ แบบด่างประมาณไหนนะเดี๋ยวให้ดูครับ ประมาณนี้แหละ เห็นไหมครับ จากประมาณเนี้ย เขาจ่ายลูกได้สวยมากแม่พันธุ์ นะครับ ให้ลูกมาสวยมากเห็นไหมครับเล็กๆแค่นี้นะครับลายเส้นคม นะครับ จะ ตาม ด้านหน้าด้านแผ่นหน้าแผ่นใบเนี่ยนะครับ จะติดออกแบบเหลืองๆนะครับ สวยมาก ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับสวยสวย เนี่ยอย่างนี้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงพี่ๆเพื่อนรับรองนะครับสวยงาม เพราะว่า หนุ่มเกษตรเป็นคนทำเองนะครับรับรองว่าจากแม่เดียวกันหมดเลยจากต้นเดียวกันนะครับมันจะมีอยู่2กระถางกระถางหนึ่ง จะมีอีก สีเหลืองทองแล้วก็อีกกระถางหนึ่งจะเป็นลายเส้นที่คมๆนะครับผมมันจะชุดเดียวกัน หนุ่มเกษตรแยกเป็น2กระถางเนาะนะครับสีอาจจะแตกต่างกันนิดนึง นะครับความคมแตกต่างกันนิดนึงนะครับ นี่อัปเดตให้ดูนะครับ เพื่อความชัดเจน ไอ้ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ออกทอง นะครับ นำมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับผมสเปนมอสนะครับต้องให้สะอาดเวลาห่อ ของใช้ของใหม่นะครับแช่คืนไว้ก่อน นะครับ น้องแหม่มลอง ห่อให้พี่ๆเพื่อนดูอีกสักรอบนี้ ห่อเหมือนขนมเลย เบอร์11ห่อดีมาก โอ้ย เอา ปึ๊บ ห่อด้วยสเปกนัมมอสแบบชุ่มๆนะครับผม เพราะช่วงนี้ร้อนนะครับเกาหลีก็ร้อนไทยก็ร้อนนะครับไม่ต่างกันเลย พอห่อเสร็จแล้วก็ชั่งน้ำหนักใช่ไหม ชั่งหรือว่าชั่งแล้วหรือว่ายัง
ชั่งน้ำหนัก
ชั่งน้ำหนักแล้วก็จะมีฝ่ายควอรันทีนนะครับฝ่ายมาตรวจสอบนะครับก่อนที่จะนำส่งนะครับผม นี่ก็จะเป็น ส่งภายในประเทศ นะครับ ออเดอร์ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับส่วนมากเราจะเน้น Pink Princess แล้วก็จะเป็นบอนสี นะครับส่งภายในประเทศ Black Velvet แล้วก็อะไรนะ มาโคเรส หูระเบิด นะครับ ทีมงานน้อง บิวแล้วก็น้องแหม่มนะครับน้องแหม่มเหมือนเดิมน้องแหม่มส่งทั้งแพ็ค ต่างประเทศแล้วก็ภายในประเทศนะครับไม่มีใครช่วยน้องบิวนะครับก็ต้องมาช่วยกัน ทีมงานเรามันน้อยคนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดที่น้องแหม่มเขาทำไว้ เอาไว้ในออฟฟิศแล้วใช่ไหมน้องแหม่ม อันนั้นอันแช่ไว้ในที่เย็นแล้วใช่ไหม
อยู่ที่เย็นแล้วอยู่ห้องแอร์
เก็บไว้ในห้องแอร์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่ง
ร้อน
แต่เช้านะครับออเดอร์ไปไทย นะครับวันนี้ก็ให้เถ้าแก่เขาเซ็นทุกอย่างแล้วนะครับให้ quarantine มาตรวจ quarantine ตรวจแล้วใช่ไหม
พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่ง
เช้า
นี้เช้าตรวจแล้วก็เอาไปเลย
น่าจะ
ครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเกษตรก็ งานยุ่งหลายอย่างนะครับผมทั้งทำความสะอาด นะครับเฮาใหม่ นี้จะพาน้อง เจ้า โทษที
ผมสูบยาอยู่
แล้ว เจ้าดูบุรีอยู่ พาน้องเจ้านะครับออกล่าตัดหญ้า รอบสวนเรานะครับหญ้าขึ้นเยอะฝนตก นะครับช่วงหน้าร้อนหญ้าขึ้นเยอะ เต็มไปหมด
거라. 네, 잎부터 다 저희가 한 번씩 닦아서 나가는 거거든요.
네. 다음 게
จะมี
태국
ควอรันทีนนะครับผม
네네,그냥 주 시면 저희가 알아서 하겠습 니다.
ตรวจก่อน
10개짜리
นะครับ
요거예요.
필로덴드론 10개, 핑크 10개, 위시 2개.
그거 밑이 두 개. 네.
ตรวจก่อนนะครับส่งไทย
이거 핑크는 저게 흰색이 위시고.
ถ้าผ่านก็คือผ่าน
이게 위시볼이야?
รอขึ้น
네.
เครื่องอย่างเดียวเลย
핑크가 얘고.
네.
안녕하세요.
그 다음에 6개, 2개, 1개, 3개짜리 태국.
요게
นะครับ
여기 4개.
ชื่ออะไรบ้างก็ไม่รู้
아, 이거는 요거예요. 요거는 요거. 그 잎에 뿌리 한 한두 개 난 거라서. 네.
아, 저 밑에 흙 작업은 다 하신 거죠?
네, 흙 작업 다 하고 피트모스로만 감싼 거예요.
2kg만 포장하신 거죠?
예, 맞아요.
마지막 4개짜리.
바단손이 두 개랑
โอเคนะครับผม
다 이거 재배 매체
อันนี้อดัน
미국은 9, 아, 12개 이하라 텀이 필요 없.
ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวหนุ่มเกษตรอัปเดตนะครับชุดต่อไปให้ดูนะครับ แต่ นะครับช่วงนี้อะไรนะที่ไทยอะไรนะ โควิดนะครับอีกแล้ว
ดาวล็อกดาวน์
ล็อกดาวน์อีกแล้วนะครับผมก็
จะช้ากว่าปกติ
ชิปปิ้ง แจ้งหน่อย
อาจจะเป็น1 วัน 2 วันจากปกติ4 วันก็จะเป็น5 วันหรือ6 วันเพราะว่าตอนนี้กรุงเทพล็อกดาวน์
ถ้าใครรับได้
ใช่
ก็ ทำความเข้าใจนะครับผม
ปกติแล้วถ้าน้องถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วชิปปิ้งสามารถ เข้าไปเคลียร์ได้เลยแต่ตอนนี้เขาจำกัดคนเข้าไปเพราะว่ามันล็อกดาวน์
อ๋อนะครับผมนี่คือแจ้งให้พี่ๆเพื่อนได้รับทราบเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับผม ขอบคุณครับผมเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเกษตรจะอัปเดตให้ดูนะครับเป็นประจำนะครับเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ดูไม้ในเกาหลีนะครับพี่ๆเพื่อนท่านไหนสนใจก็ ทักถามกันเข้ามานะครับผมทักถามกันเข้ามานะครับผมสวัสดีครับ